มาลูกชิ้น
มันอันตรายจริงๆนะเนี่ย โอ้โห นี่มันชิงช้าหรืออาวุธสงครามเนี่ยอ้วกเป็นเลือดเลย เราอยู่ข้างในรั้ว ข้างนอกรั้วอาจจะมีคนที่ไม่ค่อยดีหรือเปล่า แล้วถ้าครูไม่ฟังอ่ะ
ถ้าครูไม่ฟังก็ตีค่ะ
ว้าย
รู้สู้ภัย Kids survival สวัสดีค่ะ
เก้าอี้ค่ะ
อาคารเรียน
สนามเด็กเล่นค่ะ
สนาม
ตู้น้ำดื่มค่ะ
สนามกีฬา
เขตก่อสร้างค่ะ
บันได
ชื่อเลย ไฟฟ้าค่ะ
ประตูโรงเรียน หนูคิดว่าประตูโรงเรียนอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนค่ะ เคยค่ะ
สนามเด็กเล่นค่ะ หนูหลังเลิกเรียนจะชอบไปเล่นกับเพื่อนนะคะ เวลาเจอกันก็จะชอบกอดกันค่ะ เป็นชิงช้าค่ะ แต่ที่โรงเรียนหนูไม่มีค่ะ หนูเคยปีน ปีนอันนึงแล้วหนูตกลงมาหนูเจ็บเลยค่ะ บันไดหนูเคยตกบันไดตอนปปสองแล้วก็ปหนึ่งค่ะ ก็คือเวลาลงไปเรียนข้างล่างหนูก็ต้องขึ้นลงบันไดค่ะ สระว่ายน้ำหนูเคยไปว่ายน้ำที่โรงเรียนว่ายน้ำกับลุงว่ายน้ำกับคุณครูค่ะ
สนามกีฬาค่ะ ตอนแบบตอนเย็นจะเลิกเรียนหนูชอบไปวิ่งเล่นกับเพื่อนไปนั่งเล่นกับเพื่อนแถวๆนั้นค่ะ วิ่งเล่นบาสอะไรเงี้ยค่ะ ไฟฟ้าค่ะ หนูเอาโทรศัพท์ไปเรียนแล้วบางทีบางคาบเขาให้ใช้โทรศัพท์แล้วแบตมันหมดหนูก็ต้องไปชาร์จแบตบ่อยๆค่ะ แล้วก็ตู้กดน้ำค่ะ เดี๋ยวนี้ตอนเย็นหนูต้องไปเต้นที่โรงเรียนแล้วน้ำมันหมดก็ต้องไปกดตู้กดน้ำบ่อยๆค่ะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
แต่ หนูเวลาไปโรงเรียนบางทีหนูก็ป่วยไม่ได้ไปอะค่ะ บางทีก็ติดงานค่ะ
หนูชอบไปเล่นกับเพื่อน เดี๋ยวนี้ไปเช้าบ่อยเพราะว่าไปนั่งเล่นกับเพื่อนที่ห้องค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนมีครูสอนและก็แล้วก็มีความสนุกค่ะ ถ้าถามว่าชอบวิชาไหนหนูชอบวิชาเลขค่ะ กับ วิชาพละค่ะ
ฮัลโหล เออยังคุยไม่ได้อุ้ยหมูชนเลยอืมยังคุยไม่ได้ เออติดสอนหนังสือเนี่ยน้องๆเขามารอกันแล้ว ก็บอกว่าเดี๋ยวเห็นไหมทำลูกชิ้นหล่นแค่นี้ก่อนนะโอ้ย โอ้ สวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดีอ้าวขอโทษทีนะคุณครูมาช้าไปนิดนึงนี่เดี๋ยวนี้นะวันอันตรายนะโรงเรียนเราเนี่ยเมื่อกี้เดินมาไม่ทันไรเลยชนปกเนี่ยโอ้โหเจ็บมากเลยต้องระวังตัวให้ดีนะลูกนะแถวเนี้ยมันสามารถเกิดภัยได้เยอะแยะมากมายเลยในโรงเรียนเนี่ยอืม
สวัสดีค่ะ
เอ่อไม้ลูกชิ้นมันเป็นอันตรายกับ กับที่เสียบ
อ๋อ เอาเหรอ แล้วมันไปอยู่งั้นได้ยังไงอะ
ครูทิ้งค่ะ
ตายแล้วเดี๋ยว
เมื่อกี้ครูที่ครูคุยและครูก็เผลอทำไม้ลูกชิ้นตกค่ะ
โอ้โหที่อันตรายเนี่ยเพราะว่าเสียดายเงินใช่ไหม
เพราะว่าไม้เสียบค่ะ
ไม่ค่ะ
โอ้มันจะเสียวจ้ามันจะเสียวเอาได้ใช่ไหมโอ้ยงั้นเก็บเข้าที่ก่อนขอบคุณมากลูกที่เตือนนะ บางทีผู้ใหญ่อย่างครูเนี่ยบางทีก็อาจจะมีประมาทเลินเล่อไปบ้างนะอ่ะเดี๋ยวมาทิ้งอีกทีแล้วมีอะไรอีกไหมเมื่อกี้นี้
สายไฟค่ะ
สายไฟก็ดีไว้ไฟฟ้าใช้ไงไม่ดีเหรอ
เอ่อไม่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอ้าเหรอ โอ้อย่างนั้นเดี๋ยวได้เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ลากมาทำไมเนี่ยเนี่ยเวลาลากมาเนี่ยต้องให้มันอยู่ในถูกที่ถูกทางอาจจะเลาะขอบกำแพงมาอะไรอย่างนี้จะได้ดีใช่ไหมถ้าถ้ามันอยู่กลางๆในกลางห้องกลางถนนเลยมันเกิดอะไรขึ้นลูก
อาจจะไฟฟ้าช็อตถึงตายได้เลยค่ะ
โอ้น่ากลัวมากอันนี้ใช่ไหมแล้วแล้วนอกจากนั้นมันจะสะดุดสายไฟได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทางที่ดีต้องระวังไว้นะครับโอ้โหนี่โอ้โหนี่ยังไม่ยังไม่ทันได้เริ่มรายการดีเลยเนี่ยมีอุบัติเหตุต้องสองสามอันแล้วเนี่ยแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ครูเดินชนโต๊ะเนี่ยโดยไม่ไม่ตั้งใจเนี่ยน่าจะเป็นเพราะอะไรไม่รู้
คุยคุยมือถือค่ะ
โอ้ยคุยโทรศัพท์นี่บางทีสมาธิมันออกไปใช่ไหมมันมันไปอยู่กับที่เราคุยกับคนอีกฝั่งหนึ่งอยู่ใช่ไหมโดยที่บางทีเนี่ยลืมไปเลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้โอ้ยขอบคุณมากนะลูกนะเนี่ยเห็นไหมต้องคอยหมั่นเตือนนะจะเป็นคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ตามแต่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เลยอาจจะประมาทบ้างอ่าเราก็คอยเตือนอย่างนี้ดีแล้วนี่วันนี้เนี่ยนะเราจะมาคุยถึงภัยหรืออันตรายใดๆที่อาจจะอยู่ในโรงเรียน อ้าวนี่ทางทีมงานผู้ช่วยสอนนี่เขาเตรียมไว้ให้เลยเอกสารประกอบการพูดคุยว่าด้วยเรื่องของภัยต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่โรงเรียนซึ่งเดิมทีในโรงเรียนต้องปลอดภัยใช่ไหมแต่บางทีอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ยกตัวอย่างเช่นนี่ สนามเด็กเล่น อันตรายยังไงลูก
อันตรายที่ถ้าเรา ถ้าเราวิ่งไปชนกับคนอื่นหรือว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปชนเสา เราก็บาดเจ็บได้ค่ะหรือหัวหรือว่าอาจจะเกิดอันตรายกับหัวเราได้ค่ะแล้วถ้าเกิดเรากำลังจะไปเล่นชิงช้าแล้วเขาแกว่งมาโดนท้องเราเราว่ามันเป็นเลือดได้เลย
โอ้โหนี่มันชิงช้าหรืออาวุธสงครามเนี่ยว่าเป็นเลือดเลยโอ้ต้องระวังนะลูกนะน้องปิมมาลูก
ค่ะ แบบบางเครื่องเล่นมันอันตรายอย่างเครื่องโหนอะไรเงี้ยค่ะแบบอาจจะตกขึ้นมาได้
อืม โต๊ะเก้าอี้เนี่ยเอ๊ะปกติโต๊ะไว้กินคงกินข้าวไว้เรียนหนังสือมันเป็นอันตรายได้เหรอ
มันเป็นได้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดโต๊ะมันโยกเยกหรือว่าเห็นรอยกำลังจะแตกให้ไปหาภารโรงค่ะ
ค่ะ อ๋อพาพาลงมาดูเก้าอี้อ่านี่รวมถึงพี่เต้เคยเจอนะเก้าอี้บางตัวพอมันเริ่มเก่าเริ่มแก่นะตะปูมันอะค่อยๆโผล่มาทีละหน่อยทีละหน่อยโอ้โหน่ากลัวมากสระว่ายน้ำหรือบ่อน้ำลูกอัน
ใช่ค่ะ จมน้ำค่ะ
จมน้ำชัดเลยทีนี้ถ้าเราเนี่ยไม่ได้จะไปว่ายน้ำหรือไม่ได้จะโดดลงไปเนี่ยอยู่รอบๆเนี่ยมีโอกาสอันตรายได้ไหมลูกสระว่ายน้ำ
มีค่ะ
อะไรคะ
อาจจะลื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เลยต่อไปตัวอาคารหรือตัวอาคารเรียนจะมีปัญหาอะไรได้เกิดขึ้นได้บ้าง
บางทีมีไฟไหม้ค่ะหรือว่ามี
เกิดขึ้นได้
แก๊สแก๊สที่เขาบางทีถ้าเกิดเป็นใกล้ๆโรงอาหารอาจจะทำให้ไฟไหม้ตึกอาคารได้เลยค่ะ
โอ้ไฟไหม้อาคารน้องพีมไม่อย่างอาคารเนี่ยถ้าเกิดสมมติอยู่ชั้นสองชั้นสามชั้นโง่โอ้ยวันนี้อากาศดีจังตกแอกลงมาก็เกิดขึ้นได้นะ น่ากลัวมากเลยนะลูกนะและนี้ล่ะคะ ตู้น้ำดื่ม
เอ่มบางทีมันอาจจะสกปรกและพอเราดื่มเข้าไปอาจป่วยได้
โอ้ใช่ใช่ใช่ไหมน้องพีมเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบใสๆเหมือนในรูปตลอดอาจจะเป็นตู้ทึบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และอันนี้ล่ะลูกอันนี้อันนี้ สนามกีฬา
อ๋ออาจเตะบอลชนกับขาตัวเองหรือว่าล้มที่นั่นได้ค่ะ
บางทีนั่งอยู่ข้างๆขอบโดมที่โรงเรียนนะคะแล้วพี่เขาเล่นบาสกันแล้วบาสก็เด้งมาโดน
อ่าอ่า โอเค วงแตกเลยนะทำเป็นเล่นไปโอ้น่ากลัวมากเลยและหลายๆโรงเรียนนะพักหลังเนี่ยงบประมาณเขาเยอะเขาเลยมีการก่อสร้างกันบ่อยไซต์ก่อสร้างที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยมันอันตรายยังไงลูก
ต้อง
อาจจะมีของหล่น
ของหล่นได้
ถ้าเกิดเราไปวิ่งกันแถวนั้นอาจจะมีเหล็ก เหล็กลงมาจากหัวเราแล้วอาจทับเราตายได้ถึงชีวิตเลยนะคะ
ได้ ถูกต้องเวลาเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเกิดประกายไฟไฟไหม้ได้อีกด้วยนะและสำคัญคือบางทีเนี่ยอยู่ห่างกับเรานะแต่เสียงมาแต่ไกลเงี้ยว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 เขากำลังเหมือนเป็นเครื่องจักรเลื่อยเหล็กเลื่อยไม้กันนะนี่มลพิษทางเสียงนี่ก็อันตรายนะบันไดอันนี้
เคยลื่นตกบันไดแล้วค่ะ
โอเค
สามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งเลยนะโอ้ไม่ทำ
สี่
สี่แล้วเอา
สี่ สี่สามไม่รู้ค่ะแต่ตอนนี้หนูรู้
ให้ห้าเลย
หนูว่าหนูว่าสี่อะค่ะ
สี่พอโอเคได้ห้าเดี๋ยวมันเจ็บเกินไปต่อไปเลยไฟฟ้าเออไฟฟ้าในโรงเรียนนี่ โอกาสที่เราจะโดนดูดนี่ตรงไหนบ้างลูก
นี่ก็คือเอาไม้จิ้มฟันไปแหย่ค่ะหรือว่าเอาเอานิ้วไปแหย่เพราะคิดว่ามันไม่ใช่อันตราย
โอ้น่ากลัวมาก
แต่เด็กๆค่ะเขาจะคิดแบบนี้ค่ะ
ใช่รวมถึงนี้ด้วยนะมาจากข้อเมื่อกี้นี้จำได้ไหม เออถ้าไฟรั่วขึ้นมาเนี่ยกำลังจะกินน้ำปุ๊บไฟดูดจุ๊บเรียบร้อยเลยไม่ได้กลับบ้านเลยและสุดท้ายเลยอันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างไม่น่ามีอะไรนะแต่ประตูโรงเรียนนี่อันตรายไหมลูก
อันตรายค่ะ
ยังไงคะ
ก็คือถ้าเกิดเรากำลังวิ่งเข้าและมีคนปิดประตูโดนใส่เราเราอาจล้มหรือว่าเข้าโรงเรียนไม่ทันโดนครูให้ยืนหน้าชั้นเรียนนะคะ
โอ้โอเค
อาจต้องปีนเข้าโรงเรียนนะคะ
ไอตอนปีนี่แหละน่ากลัวลูกเพราะว่าละปีเนี่ยมันอาจจะตกลงมาได้นะห้ามปีเด็ดขาดนะรู้เปล่า
บางทีแบบที่เกี่ยวประตูอาจจะไม่แข็งแรงอาจจะหล่นลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า หรือเวลาเราเรียนหนังสืออยู่เราอยู่ข้างในรั้วข้างนอกรั้วอาจจะมีคนที่ไม่ค่อยดีหรือเปล่า
อืม
หนูหนู ออกมาหน่อยเซ ขอจับมือหน่อยเซอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวมากนะลูกเพราะฉะนั้นคือทางที่ดีเนี่ยประตูรั้วโรงเรียนห่างๆไว้ก็ดีในยามที่เราไม่ได้เข้าออกหลักๆนะลูกนะน้องๆทั้งสองคนรวมถึงน้องๆทางบ้านด้วยนะครับหลักๆเนี่ยภัยที่อาจจะเกิดขึ้นภายในโรงเรียนที่เราอาจจะไม่เรียกว่ารู้ไม่เท่าทันเนี่ยนะจะแบ่งเป็นสี่ประเภททั้งหมดเลยอันดับแรกนะครับคือภัยจากมนุษย์พูดง่ายๆก็คือการทะเลาะกันเองเด็กทะเลาะกันเองหรือว่าเด็กกับ ครูอาจจะเล่นอะไรกันหรือว่าเป็นวิชาที่ทำให้เราบาดเจ็บกันได้อย่างเงี้ยข้อที่สองก็คือเกิดจากอุบัติเหตุอุบัติเหตุไม่ว่าเมื่อกี้จะลื่นล้มที่สระว่ายน้ำจะโดนไฟดูดจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้และข้อที่สามก็คือเขาเรียกว่าในหมวดนี้นะลูกนะเขาเรียกว่าเกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์อาอาจจะเป็นการถูกทิ้งไว้ในที่ที่มันยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โดนทอดทิ้งไว้ก็ได้หรือว่า คนในเจ้าหน้าที่หรือครูหรือเพื่อนกันเองเนี่ยทำกับเราไม่ดีก็ได้หรือรวมถึงมาล่วงละเมิดเราคือมาจับเจ็บอะไรโดยที่เราไม่อยากให้จับอะเป็นไปได้นับในข้อสามลูกและหมวดที่สี่นะลูกคือภัยใดๆก็ตามแต่ที่กระทบต่อร่างกายและจิตใจและสุขภาวะของเรา
ยาเสพติด
ยาเสพติดใช่เลยเก่งมากใช่ไหม
แล้วก็แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เกิดขึ้นได้หรือว่าอาจจะเป็นเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในโรงเรียน
โควิดค่ะ
นะ ติดเกมก็ได้นะ
อ่า
รู้เปล่า
เอ่ม
มีไหมลูกเลิกเลิกเลิกเรียนแล้วมีไหมเพื่อนที่มานั่งแก๊กแก๊กอยู่มีไหมมีไหม
เล่นกับเพื่อนด้วยค่ะ
อ่าเล่นด้วยตายแล้ว แต่เล่นไม่เยอะใช่ไหมลูก
เยอะค่ะ
เยอะด้วย
หนูเล่นแต่สนามเด็กเล่นค่ะไม่ไปไหนเลย
ต้องอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรแบตหมด แบตเล่นตั้งแต่เที่ยงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแบตหมดค่ะ
ไม่ใช่ ตายแล้วไม่เป็นไรลูกนะตรงภัยทั้งสี่รูปแบบเนี่ยนะที่คุณครูมานำเสนอกับพวกเราเนี่ยนะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเจ้าหน้าที่โรงเรียนหรือครูอาจารย์เนี่ยก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องคอยหมั่นช่วยกันดูแลนะรู้เปล่าไม่งั้นเนี่ยนะมันจะบาดเจ็บกันไปใหญ่แล้วอาจจะทั้งถึงขั้นเสียชีวิตเลยมันน่ากลัวมากเอางี้เอางี้เนื้อหาเมื่อกี้ที่ฟังดูมันเยอะแยะซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนเต็มไปหมดเลยเอางี้เราไปสรุปง่ายๆอีกสักทีให้ฟังกันชัดๆครับ โรงเรียนและสถานศึกษาก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผู้เรียนนะครับซึ่งการที่จะทำให้การเรียนการสอนโดยเฉพาะสำหรับเด็กๆและเยาวชนนั้นสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นโรงเรียนและสถานศึกษาจะต้องปลอดภัยซึ่งภัยต่างๆที่เกิดขึ้นได้ภายในสถานศึกษานะครับเขาแบ่งออกเป็นสี่หมวดด้วยกันครับอันดับแรกเลยคือ violence violence ก็คือความรุนแรงที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่ง violence นั้นจะหมายรวมถึงการทะเลาะเบาะแว้งการวิวาทการบูลลี่การล่อลวงลักพาตัวรวมถึงการล่วงละเมิดทางเพศด้วย ภัยประเภทที่สองครับคือ accident accident อุบัติเหตุคล้ายๆกับข้อแรกจะเจ็บตัวคล้ายๆกันแต่ว่าข้อนี้เกิดจากความไม่ตั้งใจแต่อาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อครับยกตัวอย่างเช่นภัยจากยานพาหนะ ภัยจากอาคารเรียนโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีการก่อสร้าง สาม right right คือภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์นั่นเองครับมีหลายข้อด้วยกันนะอันนี้สำคัญด้วย ไม่ว่าจะเป็นการถูกทอดทิ้งหรือการไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือการถูกลงโทษที่อาจจะรุนแรงเกินไปและกระทบต่อสุขภาพกายและใจและข้อที่สี่ครับคือ unhealthiness unhealthiness ก็คือภัยที่เกิดจากสิ่งที่มากระทบต่อสุขภาวะทางกายและใจของเรานั่นเองอันนี้จะรวมถึงการติดเกมสารเสพติดรวมถึงโรคระบาดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในโรงเรียนซึ่งโรคระบาดเนี่ยนะครับน้องๆไม่ได้ครอบคลุมแค่เฉพาะโควิด สิบเก้า นะครับแต่อาจจะหมายถึงโรคไข้เลือดออกซึ่งเกิดจากการมียุงลายในโรงเรียนเพราะทางครูหรือผู้บริหารนั้นไม่จัดการกับปัญหาเรื่องยุงลายก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอ้จำได้ขึ้นใจเลยทีนี้คราวนี้เราในฐานะที่เป็นเด็กนักเรียนตัวเล็กๆที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราจะทำยังไงให้โรงเรียนของเราเนี่ยมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นลูก
ก็คือ บอกอาจารย์ว่าอย่าให้เด็กนักเรียนไปวิ่งตรงนั้นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
อืมคืออะไรใดๆก็ตามแต่ที่ครูเนี่ยนะบอกให้เด็กทำแต่เราเองเห็นว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนเราบอกคุณครูขาหนูคิดว่าตรงนี้มันอันตรายนะคะอย่าเลยดีกว่าดีกว่าใช่ไหมลูกแล้วถ้าครูไม่ฟังอ่ะ
ถ้าครูไม่ฟังก็ตี
ว้ายโอ้ตายแล้วไม่ใช่ลูกถ้าครูไม่ฟังเนี่ยก็อาจจะต้องไปบอกครูคนอื่นหรือกลับมาบอกคุณพ่อคุณแม่เข้าใจไหมลูกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปบอกผู้บริหารโรงเรียนให้เขามาเตือนตักเตือนคุณครูอ่าดีแล้วเจออะไรที่ไม่ชอบมาพากลต้องรีบเตือน น้องปริมลูก
บางทีเพื่อนทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อนคุยกันก่อนถ้าคุยไม่ได้เราก็ต้องฟ้องครูเหมือนกันล่ะค่ะ
อืม แต่ห้ามตีกันเด็ดขาด
ใช่
อ่าสำคัญมากเลยเด็กทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยไปช่วยแยกก่อนบอกอย่าอย่าตีกันแล้วถ้าเขาเขาเคลียร์ไม่ได้จริงๆคุยไม่รู้เรื่องไปบอกครูแต่ยังไงก็ตามแต่
ห้ามตีกัน
ห้ามตีกันเด็ดขาดอ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนเจ็บอย่างน้อยหนึ่งคนอย่างแน่นอนใช่ไหมลูกโอ้ยมีอะไรไหมมีอะไรไหม
ก็คือทางที่เขากำลังก่อสร้างค่ะ เพื่อนๆไปยืนตรงนั้นแล้วต้องรีบจูงมือเพื่อนไปทางนู้นนะคะ
เข้าไปในไซต์ก่อสร้าง
ไม่ใช่ค่ะ ไปไปไปข้างนอกค่ะ
ออกมาจากไซต์โอเคอย่าไปอยู่ใกล้ตรงนั้นอย่างที่บอกนะลูกภัยอันตรายใดๆในสี่รูปแบบเมื่อกี้ที่เขาแบ่งมันสี่หมวดเนี่ยนะฮะถ้าเราเจออะไรที่มันอันตรายเนี่ยนะหนึ่งเลยอย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอันดับสองบอกเพื่อนๆเตือนเพื่อนๆด้วย ถัดไปก็คือไปบอกครูคุณครูประจำชั้นคุณครูประจำวิชาคุณครูหัวหน้าหมวดก็ตามแต่ถ้าบอกครูแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่เปลี่ยนไปอันนั้นลูกนะบอกคุณพ่อคุณแม่ของเรารวมไปถึงบอกผู้บริหารโรงเรียนก็ได้นะฮะและถ้าสุดจริงๆนะสุดเอื้อมจริงๆนะให้ติดต่อที่กระทรวงศึกษาธิการเลยเนี่ยเขาชื่อว่า เอ็ม โอ อี Safety Center เอ็ม โอ อี Ministry of Education กระทรวงศึกษาธิการนี่เลย เอ็ม โอ อี Safety Center มีช่องทางการติดต่อได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับนี่ บอกพี่ๆในกระทรวงศึกษาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาช่วยจัดการให้อ่า เข้าใจไหมลูก เข้าใจนะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับความปลอดภัยขั้นพื้นฐานในสถานศึกษานะครับเป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนนะครับรวมถึงบุคลากรทุกคนเนี่ยที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยจะต้องได้รับนั่นเองโอ้โหและทั้งหมดนี้ก็คือรายการรู้สู้ภัย
เข้าใจค่ะ
Kids Survival นะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะครับแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ดูรายการของเราอยู่เราให้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้เราสามคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวครูต้องไปภารกิจต่อแล้วนะเราคุยกันเรื่องความปลอดภัยโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีคราวหน้านะไปก่อนอ้ออ้อ เหมือนโดนผึ้งต่อย หรือต่อต่อย หรือหรือหรือโอ้โห ตำเข้าให้
มาลูกชิ้น
มันอันตรายจริงๆนะเนี่ยโอ้โห ไม่น่าทิ้งไว้แต่แรกเลยเรา